พันมอเตอร์พัดลมเสร็จแล้วต้องทดสอบอะไรบ้าง สวัสดีครับ พบกับป๋ารงอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องพ่อบ้านงานช่าง เอาละครับได้มีพี่น้องหลายท่านถามมาว่าหลังจากที่เราได้พันมอเตอร์พัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วประกอบมอเตอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะก่อนจะไปประกอบใช้งานจริงเนี่ยเราจะต้องทดสอบอะไรบ้างนะฮะพอดีผมได้พันมอเตอร์พัดลมโบราณฮิตาชิตัวนี้ในสเปคของพัดลมสิบหกนิ้วเสร็จเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวก็จะมาทดสอบให้ดูกันไปเลยนะครับอ่ะอันดับแรกที่เราจะต้องทดสอบคือทดสอบการช็อตลงโครงนะฮะมิเตอร์ดิจิตอลตั้งที่ ยี่สิบ เมกะโอห์มนะฮะสายมิเตอร์ข้างหนึ่งจับไว้ที่สาย capacitor ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้แล้วก็วัดกับโครงนะฮะถ้าขึ้น โอ แอล ก็แสดงว่าไม่ช็อตลงโครงนะครับต่อไปก็เป็นการทดสอบความต้านทานของ speed นะฮะตั้งมาที่ย่านวัด สองพัน โอห์มนะฮะ speed หนึ่ง สี่ร้อยแปดสิบแปด speed สอง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด speed สาม สามร้อยเจ็ดเนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะในสเปคนี้นะฮะผมได้พันเผื่อการใช้ capacitor สองไมโครไว้ด้วยนะฮะ ในเบื้องต้นนี้ผมจะใช้ capacitor หนึ่งจุดห้า ไมโครตามสเปคของพัดลมสิบหกนิ้วก่อนนะฮะ เราจะต่อเข้าสวิตช์เบอร์หนึ่ง สอง สาม สีน้ำเงินเบอร์หนึ่งแล้วก็ต่อเข้าสวิตช์เบอร์หนึ่งสีขาวเบอร์สองแล้วก็ต่อเข้าขาสวิตช์เบอร์สองนะฮะ สีดำเบอร์สามแล้วก็ต่อเข้าขาสวิตช์เบอร์สามนะฮะส่วนสีแดงเนี่ยเป็นไฟ neutral นะฮะเราก็ต่อเข้าปลั๊กพ่วงปากคีบฝั่ง neutral เนี่ยนะฮะ ส่วนฝั่งลายเราก็ต่อเข้าที่บาร์ไฟของสวิตช์นะฮะตรงนี้นะฮะก็เป็นที่เรียบร้อยนะฮะลำดับต่อไปเราจะมาทดสอบว่าตามสเปคของพัดลมสิบหกนิ้วเนี่ยฮะการใช้ capacitor หนึ่งจุดห้า ไมโครมันจะสร้างกระแสให้กับพัดลมตัวนี้กี่แอมป์นะครับ ซึ่งสเปคนี้ผมได้เผื่อสำหรับ capa สอง ไมโครไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูหลังจากนี้นะครับมาดู หนึ่งจุดห้า ไมโครก่อนนะฮะที่เบอร์หนึ่งอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะเบอร์สอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง แอมป์นะฮะทีนี้สเปคของค่าแอมป์ที่แท้จริงมันจะอยู่ที่เบอร์สามก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหก แอมป์นะฮะตรงนี้ก็คือยังไม่มีโหลดยังไม่ได้ใส่ใบพัดนะฮะเวลาใส่ใบพัดเนี่ยฮะค่าแอมป์มันจะขึ้นมาถึง ศูนย์จุดสองหนึ่ง แอมป์ก็ถือว่าอยู่ในสเปคของพัดลมสิบหกนิ้วนะฮะอ่ะทีนี้อ่ะผมจะมาใช้ capacitor สองไมโครสี่ร้อยโวลต์ตัวนี้นะลองดูว่า ค่าแอมป์มันเท่าไหร่นะฮะมันจะสร้างกระแสให้กับพัดลมเท่าไหร่นะฮะเราเปลี่ยนจาก หนึ่งจุดห้า ไมโคร สี่ร้อย โวลต์เป็น สอง ไมโคร สี่ร้อย โวลต์ลองดูนะฮะ เอาละครับอ่ะนี่เบอร์หนึ่งนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งสอง แอมป์นะฮะอ่าสำหรับอ่าสองไมโครนะฮะ เบอร์สองอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า หรือ ศูนย์จุดหนึ่งหก เนี่ยก็ประมาณนี้นะอ่าส่วนสเปคที่แท้จริงของค่าแอมป์สองไมโครที่เบอร์สามคือ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะฮะซึ่งถ้าใส่โหลดใส่ใบพัดเข้าไปก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า แอมป์นะฮะซึ่งก็ใช้ได้นะฮะถือว่าใช้ได้แต่พัดลมมันจะร้อนหน่อยนะฮะเพราะว่ามันสร้างกระแสขึ้นมาเยอะนะฮะต่อไปเราจะมาทดสอบ ค่าแรงดันตกคร่อมที่ขั้วของ capacitor นะฮะตรงนี้นะครับ capacitor ตัวที่เราจะทดสอบเป็นตัวแรกคือสองไมโครสี่ร้อยโวลต์นะฮะ โดยใช้เครื่องมือพิเศษของเราเนี่ยก็ใช้ใช้เต้ารับเนี่ยนะฮะต่อสายไฟออกมาสองเส้นนะฮะง่ายๆนะฮะแล้วก็มาพ่วงปากคีบเข้าไปนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะฮะเราต้องใช้ปากคีบคีบไว้ที่ขั้วของ capacitor ทั้งสองข้างแบบนี้นะฮะแล้วเราก็ใช้มัลติมิเตอร์ มาวัด ค่าแรงดันตกคร่อมที่รูของเต้ารับเอานะครับ เราก็ตั้งไปที่ย่านวัดแรงดัน เอ ซี นะฮะแรงดันไฟ เอ ซี นะฮะ ก็ capacitor สองไมโครสี่ร้อยโวลต์นะฮะมาดูว่าแรงดันตกคร่อมอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะเราวัดไปที่เบอร์สามเลยนะฮะเราไปที่เบอร์สามซึ่งจะเป็นค่าแรงดันตกคร่อมสูงสุดนะฮะที่ขึ้นมา ลองดูนะครับ ค่ากระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ แอมป์แรงดันตกคร่อมอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสอง โวลต์นะฮะมันเกินเกินค่ากำหนดที่อยู่ข้างตัวของมันนะฮะเห็นไหมครับ มันสร้าง <coughs> แรงดันตกคร่อมขึ้นมาประมาณ สี่ร้อยสิบเอ็ดถึงสี่ร้อยสิบสอง โวลต์เห็นไหมครับถ้าเราใช้ capacitor สองไมโครสี่ร้อยโวลต์ความร้อนก็อาจจะสูงขึ้นหน่อยนะฮะถ้าจะใช้แนะนำนะฮะถ้าต้องการให้พัดลมแรงแล้วใช้สองไมโครเนี่ยนะฮะแนะนำให้ใช้สองไมโครสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะฮะ ต่อไปผมจะเปลี่ยนมาเป็น หนึ่งจุดห้า ไมโคร สี่ร้อย โวลต์นะฮะ เมื่อกี้ใช้ สอง ไมโคร สี่ร้อย โวลต์ ต่อไปผมจะเปลี่ยนมาเป็น หนึ่งจุดห้า ไมโคร สี่ร้อย โวลต์ มาดูกันว่าแรงดันตกคร่อมที่ขั้ว capacitor ทั้งสองข้างเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ นะครับเราก็เอาตัวช่วยในการตรวจเช็คแรงดันตกคร่อมเนี่ยมาต่อคร่อมเข้าที่ขา capacitor สองข้างนะครับเครื่องช่วยตัวนี้ก็ทำง่ายๆนะฮะก็ต่อสายไฟจากปลั๊กเต้ารับมาสองเส้นเท่านั้นเองโดยใช้ปากคีบตัวนี้เป็นตัวคีบไว้นะฮะเราจะไปใช้ไอ้มัลติมิเตอร์ไปวัดที่ขั้ว capacitor มันก็จะอันตรายหน่อยแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะปลอดภัยนะเราวัดจากรูปลั๊กของเต้ารับเลยนะฮะ เอาละครับเสียบปลั๊กเข้าไปเดี๋ยวมาเปิดสวิตช์นะฮะเราจะเน้นไปที่เบอร์สามนะฮะเพราะว่าสเปค สูงสุดของพัดลมมันจะอยู่ที่เบอร์สามนะฮะ สเปคที่แท้จริงของพัดลมมันจะอยู่ที่เบอร์สามนั่นเองนะฮะไปที่เบอร์สามลองมาดูนะฮะอันนี้ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะฮะดูว่า ค่าแรงดันตกคร่อมอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะสามร้อยแปดสิบสามโวลต์นะฮะเห็นไหมครับยังสบายสบายอยู่นะฮะเพราะที่ข้างตัวของ capacitor มันกำหนดไว้ว่าไม่เกินสี่ร้อยโวลต์นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าใช้ หนึ่งจุดห้า ไมโครก็ สบายสบายนะแต่ถ้าใช้สองไมโครเนี่ยผมแนะนำให้ใช้สองไมโครสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับการทดสอบมอเตอร์พัดลมหลังจากพันเสร็จแล้วก่อนที่จะนำไปใช้งานจริงก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับเอาละครับคลิปนี้ก็หวังว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปการพันมอเตอร์พัดลมโบราณฮิตาชิในสเปคของพัดลม สิบหก นิ้วจะได้นำเสนอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ